อ่ะมาดูอีกหนึ่งหนุ่มกันบ้างสำหรับหนุ่มอีทึกนั่นเองนะคะออกมาประกาศว่าจะทำการยุติในการเป็นพิธีกรนะคะในรายการทำอาหาร The Best Cooking Secrets ซึ่งเขานั้นทำมานานกว่า สาม ปีครึ่งเลยล่ะค่ะ มีรายงานข่าวจากสื่อบันเทิงในเกาหลีนะคะว่าอีทึกค่ะ สมาชิกแห่งวง Super Junior นะคะได้มีการถอนตัวจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ The Best Cooking Secrets ซึ่งเป็นรายการทำอาหารที่ได้รับความนิยมของทางสถานีโทรทัศน์ อี บี เอส และได้รับเรตติ้งที่น่าพอใจมาโดยตลอดค่ะ
มีรายงานว่า อีทึกนะครับได้เสร็จสิ้นการบันทึกเทปรายการ The Best Cooking Secrets ในฐานะที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการเทปสุดท้ายไปแล้ว เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมาครับ โดยการลาออกจากรายการนี้จะเป็นการสิ้นสุดการทำหน้าที่เป็นพิธีกรประจำรายการของอีทึกที่ยาวนานประมาณ สาม ปีครึ่งของเขาครับ โดยอีทึกได้เข้ามาทำหน้าที่นี้เป็นครั้งแรกในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด ครับ
ทางด้านอีทึกนะคะหลังจากที่ได้ร่วมงานกับเชฟมืออาชีพเป็นจำนวนมากในระหว่างการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการ The Best Cooking Secrets ค่ะทำให้อีทึกนะคะได้มีการพิมพ์หนังสือการทำอาหารที่มีชื่อว่า อีทึก Special Meal Cookbook ออกมาในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ส่วนรายการ The Best Cooking Secrets นะคะเทปสุดท้ายที่อีทึกทำหน้าที่เป็นพิธีกรจะออกอากาศในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ